อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลาตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตเนหิ อตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตเนหิ อตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลา ตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตตเนหิ อตตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตตเนหิ อตตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ อตตสัททปทมาลา ตน เอกวจนะ พหุวจนะ ปทมา อตตา อตตโน อาลัปปนะ อตตะ อตตโน ทุติยา อตตานัง อตตัง อตตโน ตติยา อตตนา อตเตนะ อตตเนหิ อตตเนภิ จตุตถี อตตโน อตตานัง ปัญจมี อตตนา อตตเนหิ อตตเนภิ ฉัฏฐี อตตโน อตตานัง สัตตมี อตตนิ อตเตสุ